สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็มาคอยตามอัปเดตทั้ง Objective แล้วก็ SBC กันใช่ไหมผมก็คอยอัปเดตให้ทุกวันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณก่อนก็ยังไงขอบคุณทุกคนนะ พอดีช่องเราเนี่ยก็เพิ่งจะอัพคอนเทนต์ได้ไม่นานนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะสำหรับการกด Subscribe การกดไลค์หรือว่าการเข้ามาดู คลิปที่ผมทำเอาไว้ก็มันฝากทุกคนด้วยนะครับ ใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์คนละทีหรือว่าใคร ไม่ได้กด Subscribe ไว้ก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับ โอเคมาวันนี้ผมพาอัปเดตเหมือนเดิมนะ วันนี้เนี่ย มีโทเค็นนะครับมาเพิ่มนะครับ 4 ใบนั่นเองนะครับ <coughs> วันนี้เป็น FIFA World Cup Swap Showcase นะฮะ4 quest ผมพาไปดูว่ามีให้ทำอะไรบ้างนะครับโทเค็น นะใบแรก นะครับ quest แรกเลยเนี่ย ใช้นักเตะแคนาดานะครับ assist ด้วยลูก cross นะ 7 ลูกนะครับในโหมด Squad Battle ความยาก Semi Pro นะครับสำหรับ quest แรกนะ quest ที่2นะครับจัดนักเตะนะครับ โปรตุเกสนะครับที่เป็นตัว World Cup นะครับ6ตัวนะครับเอาไปเล่นใน Squad Battle ความยาก Semi Pro นะครับ8 เกม นะครับ quest ที่2นะส่วน quest ที่3นะครับจัดนักเตะ เบลเยียมนะครับตัว World Cup นะครับ6ตัวขึ้นไปเล่นให้ชนะ 6 แมตช์นะครับใน Squad Battle ความยาก Semi Pro นะครับ quest ที่ 3 ไปถึง quest ที่ 4 นะครับของวันนี้ ใช้นักเตะ นะครับเนเธอร์แลนด์นะ ยิงประตูด้วยลูกปั่นนะครับ 6 ลูก นะครับใน Squad Battle ความยาก Semi Pro ครับในนี้มันเขียนว่า Dutch Player ใช่ไหม Dutch ก็คือนักเตะเนเธอร์แลนด์นั่นแหละครับ นะโอเค วันนี้มาเพิ่ม4โทเค็นนะครับ ก็ใครสาย quest ก็ลุยกันได้เลย นะ อ่ะมาไปถึง SBC ครับวันนี้เนี่ยมันเป็นวันเสาร์นะครับ SBC วันนี้อาจจะอัปเดตไม่เยอะมากนะ แต่มีนักเตะมาเพิ่ม 2 ตัวแล้วก็เป็นคู่showdown นะครับของ ทีมสเปนที่จะเจอกับโมร็อกโกนะครับในรอบน็อกเอาท์นะมาเป็นฮาคิม ziyech กับ ferran torres นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูค่าทงค่าทำนะครับยังไง <coughs> มาเริ่มที่ ziyech กันก่อนเลยนะครับ2 quest นะครับ quest แรกเนี่ยใช้ rate 83 การ์ดดำ1ใบกับ quest ที่2เนี่ยใช้ rate 84 นะครับ แล้วก็ใช้นักเตะ rate 86 บวก 2 ตัว นะครับสำหรับ ziyech เดี๋ยวนะผมเช็คค่าทำให้อีกทีสิ83ก็84เหรอ ก็น่าจะ น่าจะยังไม่เกินแสนนะสำหรับ ziyech นะมาถึง ferran torres เนี่ย3 quest นะเยอะกว่า ziyech 1 quest นะครับสำหรับตอเรส quest แรกใช้ rate 82นะครับการ์ดดำ1ใบ quest ที่2เนี่ยใช้ rate 83นะครับใช้นักเตะ rate 85บวก2ตัว นะครับแล้วก็ quest สุดท้ายใช้ rate 84นะครับกับใช้นักเตะ rate 86บวก2ตัวก็ ferran torres แอบแพงหน่อยๆแอบแพงกว่าหน่อยๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูราคาใน FUTBIN อีกทีนะครับ แล้วก็ขอดู stat หน่อยนะครับสำหรับฮาคิม ziyech ก็เป็นตัวที่ skill move 5นะครับเท้า2ดาว work rate เป็น high high คือตรงนี้เสียดายครับ ziyech ไม่อัพเท้ามาให้นะครับเท้า2ดาวอยู่เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนได้ทั้ง CAM RM RW นะครับ3ตำแหน่งเลยสำหรับ ziyech ก็ stat ตรงนี้เนี่ยความเร็ว 86 82 นะครับ finishing เนี่ย79 finishing ในกรอบอาจจะไม่เจ็บมากแต่เรื่องยิงไกลใช้ได้นะครับ long shot 86 shot power ไป 89 เลยนะตรงนี้ ยิงไกลพอหวังผลได้แล้วก็ passing เนี่ยโอ้ผมให้ passing ถือว่าดูดีทีเดียวนะ vision 90 crossing ก็ 90 นะครับ short pass 88 แล้ว long pass 91 นะครับมีค่า curve ให้อีก 92 เพราะฉะนั้น ziyech เนี่ยจ่ายบอลเฉียบ นะครับแต่อย่าลืมว่าเท้า 2 ดาวนะครับ <laughs> นะกับมาเรื่องของการ dribbling นะครับ agi 85 balance 80 ตรงนี้ก็ ไม่ถึงกับข้องอะไรนะครับมาถึง reaction 85 ball control 86 dribbling 85 นะครับ ผมว่าเลี้ยงบอลเนี่ยอาจจะไม่สุดเท่าไหร่ แต่ว่ามันมี skill move 5 ที่มันช่วยได้นะครับสำหรับ ziyech แล้วก็ composure 81 เนี่ย ก็ อาจจะมีปัญหาหน่อยๆสำหรับการยิงประตูนะครับส่วนเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยเล่นไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ stamina ได้ 82 นะ strength 61 ก็ strength น้อยนะสำหรับ ziyech trait เนี่ยมี flair มียิงไกล มี playmaker มียิงไซก้อย มี technical dribbler นะสำหรับ ziyech ก็ stat จ่ายบอลก็ดีใช่ไหมแล้วมี playmaker ในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ziyech เนี่ยน่าจะเป็นตัวปั้นเกมที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงไกลได้ แล้วก็มี skill ยิงไซก้อยด้วยนะครับ ziyech เดี๋ยวผมพาไปดูเคมีใส่อะไรใน FUTBIN อีกทีนะครับ <coughs> มาต่อที่ ferran torres นะครับ ตัวนี้เนี่ย work rate เป็น High Medium นะครับ skill move 4ดาว weak foot 4ดาวนะครับ ตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนได้ L M L W แล้วก็เปลี่ยนเป็นกองหน้าได้นะ ST ได้ครับตอเรสตัวนี้โอเคแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเป็น ST ได้เนี่ย ก็อาจจะ พอจัดทีมได้ง่ายขึ้น นะครับ มาดูตรง stat หน่อยนะความเร็วอู้ใช้ได้เลยนะครับ ออกตัว 91 นะครับ sprint speed 85 นะครับ เรื่องของการจบสกอร์เนี่ย finishing เดิมๆ 85 นะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ย โอ้ volley แอบน้อยนะ แค่ 79 สำหรับ passing เนี่ยต้องบอกว่า ทั่วๆไปนะสำหรับนักเตะแบบนี้ vision 86 short pass 85 long pass 82 ก็ปกตินะครับ ส่วน dribbling เนี่ย agi 85 นะ balance 82 ก็ อาจจะคล่องกว่า ziyech หน่อยๆนะครับ ตรงนี้ball control 88 dribbling ก็ 88 ด้วยนะครับสำหรับ ferran torres ลูกกลางอากาศพอเล่นได้นะ แต่ว่ามันตัวเล็กนะครับ มันจะแย่งกับคนอื่นอาจจะยากหน่อยนะแต่เล่นได้ครับ stamina มา 80 นะ strength 75 นะสำหรับเฟอร์ราน ตัวนี้ trait skill ยิงไม่มี มีแค่ technical dribbler นะครับตัวนี้สำหรับ ferran torres <coughs> ผมว่าตัวนี้เนี่ยถ้าให้ดูตรงนี้ก็เหมาะกับปีกกับหน้านั่นแหละ นะครับ ก็คงจะเหมาะไปทาง <coughs> แบบว่าวิ่งวิ่งแล้วก็ไปจบสกอร์อะไรแบบนี้ เพราะว่าเรื่องเลี้ยงกับเรื่องจ่ายไม่สุดมาก จ่ายพอได้เลี้ยงก็ไม่สุดเพราะว่า skill move มัน4แล้วก็ความคล่องตัวก็ไม่ได้peak มาก นะครับสำหรับ ferran torres ก็ใส่เคมีอะไรเดี๋ยวพาไปดูนะครับ มา คลาวฟุตบินครับเจ้าเดิม ไปดู 2 ตัวเลยนะครับ ziyech กับ ferran torres นะครับ <coughs> ziyech เนี่ยค่าทำ61,000นะครับ61,000ตรงนี้เนี่ย ถ้าผมให้ดูตรงนี้ยังไงเคมีผมมอง Hunter นะ มองแบบเร็วๆนะครับ ziyech <coughs> ก็ Hunter เนี่ยได้เรื่องจบสกอร์แล้วก็ความเร็วเห็นไหมพอ Hunter ความเร็วก็ยังไม่ค่อย peak มากเลย นะสำหรับ ziyech ผมว่าถ้าให้มองอะเหมาะปีกกับกลางรุกนะ ziyech เนี่ยปีกคือมี skill 5ลากเลื้อยได้ แล้วก็ ไปกับบอลได้ค่อนข้างดี นะครับ ส่วนกลางรุกเนี่ยเล่นได้เพราะว่ามันจ่ายบอลดีแล้ว playmaker ด้วย นะเพราะฉะนั้นก็จะปั้นเกมให้เพื่อนได้ ส่วนเล่นหน้าผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามัน compose ก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าข้อดีก็นั่นแหละนะครับ skill move จ่ายบอลดีทำเกมได้ ข้อเสียเท้าแย่หน่อยครับเท้า weak foot แค่ 2 มันก็แย่หนักนะครับ แต่จบสกอร์ก็ต้องเน้นไปทางไซก้อยเอา นะครับก็จะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่เท้าปัญหาหน่อย นะสำหรับ ziyech เนี่ย แต่ค่าทำ60,000นะครับกับ stat แบบนี้ผมว่าก็สมน้ำสมเนื้อ แต่อย่าลืมนะว่าการ์ดนี้เนี่ย ถ้าโมร็อกโกชนะได้อัพบวก2นะครับ แล้วมันเจอกับสเปนเนี่ย ผมว่าภาษียังไงก็สเปนก็ดีกว่าใช่ไหมทุกคนก็น่าจะ ดูคู่นี้เจอกันใครก็ต้องคิดว่าสเปนชนะใช่ไหม เพราะนั้น ziyech เนี่ยอัพให้ลุ้นเนี่ย เอ้ยลุ้นให้อัพเนี่ย <laughs> อาจจะยากนิดนึงนะครับ ไปต่อที่ ferran torres เนี่ยแพงกว่านะ ferran torres เนี่ย87,000นะแพงกว่าประมาณ 20,000นะครับสำหรับ 2 ตัวนี้ ก็ ferran torres เนี่ย <coughs> ผมว่ามันก็ได้ปีก ตำแหน่งหลักๆนะ ปีกซ้ายขวาได้ แล้วก็หน้าเป้าได้ นะครับเคมีผมก็ยังเชียร์ Hunter เหมือนกันใส่เคมีเดียวกันเลยกับ ziyech นี่แหละ นะตรงนี้ แต่ตอเรสเสียดายตรงที่ถ้าเล่นหน้าคือมันไม่มี skill ยิงนะครับแต่ว่าด้วยจบสกอร์ finishing พอใส่ Hunter ไปเป็น 93 แล้วก็ความเร็วก็ไปค่อนข้างจะสุดละ นะครับก็ ใช้ได้ใช้ได้สำหรับเล่นหน้านะครับ ตอเรสมันก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบ เล็กหน่อย แล้วก็รูปร่างจะพลิกซ้ายพลิกขวาเร็วหน่อยนะครับตอเรสตัวนี้แต่ว่าก็จะแบบ strength น้อยอะนะเพราะฉะนั้นมันก็จะพักบอลพิงบอลอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับตัวนี้เน้นเป็นแบบคล่องๆพลิกยิงพลิกยิงแบบเร็วๆหน่อยนะครับแล้วก็ไปเล่นปีกได้พอมีความเร็วนะครับ พอมีความเร็วอยู่สำหรับ ferran torres ก็ มันสเปนอะนะอย่างที่บอกมันมีโอกาสที่จะชนะสูงกว่า มีโอกาสที่จะได้บวก2นะสำหรับ ferran torres เนี่ยราคา 80,000 ถ้าเกิดได้อัพบวก2ดูนะ ถ้าได้อัพบวก2เนี่ย finishing เดิมๆจะกลายเป็น 87 เลยเห็นไหมแล้วเรื่อง vision กลายเป็น 88 short pass เป็น 87 เห็นไหมก็จ่ายบอลได้ดีขึ้น แบบว่าพอสมควรเลยนะครับ แล้ว agi เนี่ยก็กลายเป็น 89 นะครับ ตรงนี้เนี่ยแล้ว ball control dribbling จะกลายเป็น 90 เลยนะ <coughs> ใช่ไหมมันก็จะ เล่นเกมรุกได้จี๊ดจ๊าดมากขึ้นนะสำหรับตอเรสแล้วก็ถ้าความเร็วได้ boost อย่างละ2เนี่ยผมว่าก็สามารถเปลี่ยนไปใส่แบบฮอกได้นะครับฮอกได้อยู่ นะสำหรับตอเรส เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าถ้าแนะนำให้ทำก็เอียงไปทางตอเรสนั่นแหละนะผมมองว่า คือจะคิดว่าโมร็อกโกจะเอาชนะสเปนเนี่ยก็แอบคิดยากนิดนึง แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมฟุตบอลก็นั่นแหละนะครับ ก็ตามนี้เลยสำหรับคู่showdown 2ตัวนี้นะแล้วก็เมื่อวานนี้ที่คู่showdown เราคุยกันไปก็คือเบิร์กไวใช่ไหม ก็แล้วสุดท้ายก็เป็นฮอลแลนด์ที่เข้ารอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบิร์กไวจะได้อัพบวก2นะครับ ตรงนี้ <coughs> นะ โอเคก็สำหรับอัปเดตวันนี้เนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับ ที่เน้นๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องของ swap ที่มา 4 ใบนะครับ ใครรีบทำ quest ก็ลุยได้เลย นะครับโอเคยังไงขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามา Subscribe ให้กับช่องเรานะครับ thank you มากๆ ก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคลิปนี้ไปแล้วครับผม